การทำความดี ความดีคืออะไร ความดีก็คือสิ่งที่เรานั้นได้ทำไปแล้ว ไม่ทุกข์ใจ ทำไปแล้วสุขใจ ทำไปแล้วปลื้มใจ มีความยินดี นั่นแหละเรียกว่าความดีนะ คนส่วนมากนะก็ยังไม่เข้าใจว่าการทำความดีนั้นคืออะไร และที่สำคัญก็ไม่มั่นใจด้วยว่าเมื่อเราทำดีไปแล้วเนี่ย ความดีนั้นจะช่วยให้เราได้ดีจริงหรือไม่ เพราะเราไปเห็นบางคนทำความไม่ดี เขากลับได้ดี แต่บางครั้งเราทำดีแทบตาย ก็ยังไม่ได้ดี นะก็เลยคิดไปว่า ความดีนั้นนะมีจริงหรือเปล่า ความดีนั้นมีจริงแน่นอน นะเพราะความดีนั้นเมื่อเราทำไปแล้ว ผลของความดีสำเร็จแล้วด้วยใจของเรา นั่นก็คือใจเราเป็นสุขไม่เป็นทุกข์ นี่แหละเขาเรียกว่าผลของความดี ความดีนั้นเป็นสิ่งที่คนเรานั้นควรจะทำให้มากๆ เพราะการทำความดีนี้ก็จะต้องอาศัยทั้งกาย วาจาและใจเป็นตัวกระทำด้วย ถึงจะสมบูรณ์ในเรื่องของการทำความดี คือต้องประกอบไปด้วยกาย วาจาและใจ สามประการนี้ ทำไปด้วยกัน นะแล้วก็มีจิตที่จะทำดีจริงๆ นี่แหละเรียกว่าความดี ท่านบอกว่าเราทำดีขณะใด ทำดีเมื่อไหร่ ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ชื่อว่าเราได้ทำดีในขณะนั้นๆ เมื่อนั้น และการทำความดีนี้ก็จะส่งผลให้เรา ได้รับความสุขความเจริญ ในชีวิตหน้าที่การงานด้วย บางครั้งความดีก็อาจจะส่งผลช้าไปหน่อย แต่ความดีนั้น ดีแน่นอน และความดีนั้นเมื่อส่งผลก็จะส่งผล อย่างดีอย่างแน่นอน คราวนี้หลักการทำความดีนั้น ท่านบอกว่ามีหลายประการด้วยกัน แต่มีหลักการทำความดีอยู่สองประการที่สำคัญสำคัญ นั่นก็คือประการที่หนึ่ง การทำความดีที่เกี่ยวข้องกับบุคคลอื่น ประการที่สอง การทำความดีเฉพาะตัวของเรา มีสองข้อนี้ที่สำคัญ ข้อที่หนึ่ง การทำความดีที่เกี่ยวข้องกับบุคคลอื่นนั้น ท่านบอกว่าให้เรามีหลักดังนี้ ประการที่หนึ่ง ให้เราทำดีให้ถูกกับบุคคล เช่นเวลาเราจะพูดดี ก็ต้องพูดให้ถูกกับฐานะของบุคคลนั้นๆ ที่เราได้พูดจาสนทนาด้วย ควรใช้ศัพท์ให้ถูกต้อง นะจะไหว้ก็ต้องไหว้ให้ถูก นะคนเสมอกันยกมือไหว้เสมอกัน คนสูงกว่าเราก็ต้องยกมือให้สูงกว่าสูงขึ้นไป นี่อย่างนี้เป็นต้น เรียกว่าทำดีให้ถูกกับบุคคล ประการที่สอง ทำดีให้ถูกกับเวลา นะโลกของเรานี้ก็ขึ้นอยู่กับเวลานะ มีเวลาเป็นเครื่องกำหนด มีเวลาเป็นเครื่องหมาย เราจะพูดจะทำอะไร ก็ต้องให้พอดีกับเวลา นะอย่าเร็วหรืออย่าช้าจนเกินไป เนี่ยเวลาจึงสำคัญมาก เวลาที่เราพูด นะเมื่อเราพูดไปแล้ว เราก็หยุดฟังคนอื่นพูดบ้าง นี่เขาเรียกว่าให้ถูกกับเวลาที่พูดไป อย่าพูดมากจนเกินไป พูดยาวจนเกินไป อย่างเงี้ยผู้ฟังก็จะ ฟังเราแล้วก็จะเอ๊ะนานเหลือเกิน นี่ถือว่า ก็จะเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นการทำให้ถูกเวลาเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่ เราควรทำดีให้ถูกกับเวลาด้วย นะเพราะเวลาเนี่ยสำคัญมาก ถ้าเราพูดดีแค่ไหนก็ตาม แต่ละแต่ถ้าพูดไม่ถูกกับเวลา พูดยาวเกินไป หรือว่าพูดเร็วเกินไปอย่างเนี้ย ก็จะถือว่าทำไม่ถูกกับเวลา นะเพราะฉะนั้น ก็ควรทำให้ถูกกับเวลาด้วย ก็จะเป็นการทำดี อย่างถูกต้องประการที่สอง ประการที่สาม ทำดีให้ถูกกับสถานที่ นะ สถานที่แต่ละที่แต่ละแห่งนี่ก็มีความสำคัญแตกต่างกันออกไป ก่อนที่เราจะเข้าไปก็ต้องพินิจพิจารณา เช่นอย่างสถานที่ประชุม นะเราก็ต้องเข้าไปแบบเงียบๆนะให้รู้ตัวเองว่าเราอยู่อยู่ในฐานะอะไร ควรจะนั่งข้างหน้าหรือนั่งข้างหลัง เข้าไปในที่ประชุมแล้วเราก็ไม่พูดจากันนะไม่เปิดโทรศัพท์ ปิดเสียงโทรศัพท์ไว้ อย่างนี้เป็นต้น เรียกว่าทำดีให้ถูกกับสถานที่ นะก็คือถูกกาลเทศะด้วยนั่นเอง อันนี้ก็เป็นประการที่สาม ประการที่สี่ การทำความดีก็คือทำให้ถูกกับชุมนุมชน ก็คือการอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะ เนี่ยเราก็ต้องมีระเบียบมีวินัย ต้องทำตัวของเราให้เข้ากับสังคมได้ นี่เรียกว่า ทำให้ถูกกับชุมชน เนี่ยเพราะฉะนั้น การทำความดีที่เกี่ยวข้องกับบุคคลอื่นก็มีอยู่สี่ประการดังที่ได้กล่าวมานั่นก็คือประการที่หนึ่ง ทำให้ถูกกับบุคคล ประการที่สองทำให้ถูกกับเวลา ประการที่สามทำให้ถูกกับสถานที่ และประการที่สี่ทำให้ถูกกับชุมนุมชน เพราะฉะนั้น การทำความดีที่เกี่ยวข้องกับคนอื่นนี้ ทำได้ยากมาก หากว่าเราไม่ฉลาดในการกระทำ ก็จะเสียใจภายหลังว่าเราทำดีแล้วไม่ได้ดี แต่ถ้าใครประพฤติปฏิบัติตามหลักสี่ข้อดังที่ได้กล่าวมานี้ ก็จะเกิดความสบายใจว่าเราได้ทำถูกหลักแล้ว ส่วนการทำความดีเฉพาะตัวนั้นเป็นเรื่องของส่วนตัว เช่นการรักษาศีล การเจริญจิตภาวนา การแผ่เมตตา เหล่านี้เป็นต้นนะเป็นการกระทำความดีเฉพาะตัว การให้ทาน การรักษาศีล การเจริญเมตตาภาวนา สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราต้องทำด้วยตัวของเราเอง เป็นความดีเฉพาะตัวของเรานะไม่เกี่ยวข้องกับบุคคลอื่น ทำได้ตลอดเวลานะไม่เลือกบุคคลไม่เลือกเวลา ไม่เลือกสถานที่ และก็ไม่ต้องเลือกว่าเราอยู่ที่ไหนยังไงด้วยนะทำดีได้ตลอดเวลา ยิ่งถ้าเราทำความดีเฉพาะตัวของเราได้มากเท่าไหร่ นะเราก็สะสมบุญกุศลให้เกิดมีในตัวของเรา มากเท่านั้น ความดีก็มีมากขึ้นเหมือนกัน นะ นี่แหละความดีก็จะพอกพูนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งมันเป็นความสุขที่อยู่ในตัวของเราอยู่ในจิตของเรานั่นเอง นะเพราะฉะนั้น การทำความดีถูกหลักดังที่ได้กล่าวมานี้ ความดีทั้งหมดทั้งมวลที่เราได้กระทำบำเพ็ญให้เป็นไปนั้น ก็จะไปรวมกันอยู่ที่ใจของเรา ทำให้เรานั้นเป็นคนใจดี ทำให้เรานั้นเป็นคนใจบุญ นะเมื่อใจดีใจมีบุญ ความดีหรือว่าใจดีใจมีบุญนี้ ก็จะรวมกันกลายเป็นพลังนะช่วยให้คนเรานั้น หรือว่าช่วยให้เรานั้นประสบความสำเร็จ ดังสิ่งที่เราตั้งใจปรารถนาเอาไว้ ดังคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ตรัสเอาไว้ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ฉะนี้แล